สบายดีพี่น้องเมืองไทย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบุญมณีบ่าวลาวเหนือ ทุกคนเนาะมื้อนี้บ่าวบุญมณีก็จะพาทุกคนไปเบิ่งไปดูคลิปของพี่น้องเมืองไทยอีกแล้วนะทุกคน เป็นคลิปที่ออกใหม่ล่าสุดแล้วก็กำลังจะสร้างใหม่อีกแล้วนะทุกคน นั่นก็คือสนามบินสุวรรณภูมิเนาะจะได้มีการขยายเนาะจะได้มีการขยายทางเข้าทางออก ให้ผู้โดยสารให้ชาวนักท่องเที่ยวได้อำนวยความสะดวก บ่าวนี้ก็ได้เบิ่งคลิปแล้วก็ได้สรุปรวมเนาะทุกคนเนาะ บุญมณีอึ้งเลยเนาะในการที่จะเอานักท่องเที่ยวเข้ามาในเมืองไทย ปีหนึ่งต่อปีหนึ่งเนาะให้มี หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนต่อปี ว่าถือว่าเป็นอีหยังที่ยากหลายเนาะสำหรับประเทศอื่นๆเนาะแต่ว่าประเทศไทยเฮ็ดได้เนาะจะให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนต่อปี ว้าโถเป็นสิ่งที่ภูมิใจหลายเนาะเป็นสิ่งที่ภูมิใจหลายสำหรับพี่น้องเมืองไทยเนาะแล้วปัจจุบันนี้สนามบินสุวรรณภูมิเฮ็ดให้แออัดหลายเนาะขนาดใหญ่ปานนั้นนะทุกคนสนามบินสุวรรณภูมิเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดอ่าเป็นอันดับสองของโลกเห็นบ่ทุกคนเนาะมีร้อยปลายกว่าประเทศ แต่ว่าสนามบินเป็นสนามบินสุวรรณภูมิอยู่เมืองไทยเป็นอันดับสองของโลกเนาะแล้วตอนนี้จะได้มีนักวิชากรเนาะได้กำลังจะเริ่มวางแผนในในการที่จะสร้างหรือว่าเฮ็ดช่องทางเปิดขยายเนาะขยายทางเข้าออกทางสุวรรณภูมิเนาะตัวใดที่มันเก่าแล้วเขาเจ้าจะได้มีการปรับปรุงแก้ไขเนาะแล้วก็เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาโดยการที่มีอำนวยความสะดวกเนาะแล้ว <coughs> ในการที่จะสร้างความสะดวกนี่เนาะทุกคนเนาะเพิ่นจะเฮ็ดเป็นประมาณยาวกว่าสองกิโลนะยาวสองกิโลเนาะอีกบางที่ก็ยังประมาณ สี่ห้า ปีน่าจะแล้วเนาะข้างหน้าเนาะแล้ว สี่ห้า ปีประมาณนั้นตามที่ได้เบิ่งคลิปมาทุกคนเนาะก่อนที่จะไปเบิ่งคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญวันนี้แล้วก็บ่าวบุญจะได้ทำคลิปเกี่ยวกับเมืองไทยแบบนี้ตลอดแล้วก็เชื่อว่าวันหนึ่งบ่าวบุญต้องได้ไปเที่ยวเมืองไทยให้ได้นะโอเคทุกคนเนาะไปเบิ่งคลิปกันเลย
ท่าอากาศยานไทย
อ่า
เอ โอ ที หรือ ทอท อยู่ระหว่างการทบทวนแผนแม่บทการพัฒนาขยายขีดความสามารถของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เอโอทีเนาะ
เพื่อรองรับจำนวนผู้เข้าใช้บริการให้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนต่อปี ซึ่ง ทอท ได้ประมาณการปริมาณการจราจรทางอากาศ
อืม หนึ่งร้อยห้าสิบล้านคนต่อปีเห็นบ่ทุกคนเนาะ
ณท่าอากาศยานทั้ง หก แห่งของประเทศไทย ในปีงบประมาณ สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ว่าจะมีผู้โดยสารมาใช้บริการรวมกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคน เพิ่มขึ้น แปดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แบ่งเป็นผู้โดยสารระหว่างประเทศประมาณ เจ็ดสิบเก้า ล้านคน เพิ่มขึ้น แปดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และผู้โดยสารภายในประเทศประมาณ ห้าสิบสอง ล้านคน เพิ่มขึ้น สิบจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิยังคงเป็นประตูด่านแรกที่สำคัญในการต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศไทย และในปัจจุบันได้เริ่มประสบปัญหาความแออัด
อืม
ส่งผลให้ทอท.ได้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
อืมในช่วงแออัดเนาะทุกคนเนาะ
เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เพราะว่านักท่องเที่ยวหลายแรง บ่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวอยู่ในและ
ในการรองรับผู้โดยสารและเที่ยวบินที่เพิ่มขึ้น
ต่างประเทศเนาะ
โดยมุ่งพัฒนาตามแผนแม่บทเดิม แต่มีการปรับปรุงเพื่อเพิ่มศักยภาพให้สอดคล้องและรองรับการเดินทางในอนาคต และเป็นศูนย์กลางการบิน โดยคาดว่าจะศึกษาภาพรวมแล้วเสร็จได้ในเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นี่จะเป็นภาพจาก Google เนาะ บางบางภาพ ที่มีเหตุการณ์จำลองไว้
หลังจากนั้น จะเป็นขั้นตอนการออกแบบรายละเอียด โดยจะมีอาคารผู้โดยสารด้านทิศใต้หรือ South Terminal ใช้เวลาออกแบบประมาณ สิบสี่ เดือน
South Terminal
จากนั้นจะนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อขออนุมัติงบประมาณดำเนินการ
สิบสี่เดือนเนาะ ปีปลาย
ในเบื้องต้นคาดว่าจะเปิดประมูลได้ในต้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ใช้เวลาในการก่อสร้าง สี่ ปี และสามารถเปิดให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ
อืม
อาคารผู้โดยสารด้านทิศใต้ South Terminal จะมีขนาดใหญ่กว่าอาคารผู้โดยสารหลัก Main Terminal ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
อันนี้จะเป็น ระบบดาวเทียมเนาะ แล้วก็การจำลอง
มีพื้นที่อาคารรวมประมาณหนึ่งล้านตารางเมตร
การจำลองที่จะ เฮ็ด
ใช้เงินลงทุนประมาณ
อ่า
หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านบาท
สนามบินเนาะ
มีขีดความสามารถรองรับผู้โดยสารได้ เจ็ดสิบ ล้านคนต่อปี คาดว่าเมื่ออาคาร South Terminal สร้างเสร็จ
เจ็ดสิบ ล้านคนต่อปีเนาะ
จะเป็นอาคารผู้โดยสารหลังเดี่ยวที่ใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลกเลยทีเดียวครับ
รวมทั้งผู้โดยสารเข้าผู้โดยสารออกเนาะให้มันได้ร้อยกว่า
โดยเป็นรองจากอาคารผู้โดยสารของท่าอากาศยานอิสตันบูลประเทศตุรกีเท่านั้น
ประเทศตุรกี
สามารถเดินทางเข้าอาคารผู้โดยสารได้ทางทิศใต้จากถนนบางนาตราด และจะมีการต่อเชื่อมทางพิเศษบางนาชลบุรีเข้าสู่อาคารอีกด้วย นับว่าเป็นการเพิ่มเส้นทางในการเข้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อเพิ่มความสะดวกได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ แนวคิดในการออกแบบอาคารผู้โดยสารด้านทิศใต้
อืม
ได้มีการนำข้อด้อยของอาคารผู้โดยสารหลักในปัจจุบันมาปรับปรุงพัฒนาแก้ไข เช่น ถนนด้านหน้าอาคารหลักในปัจจุบัน มีพื้นที่สำหรับรับส่งผู้โดยสารน้อย เพราะถนนหน้าอาคารมีความยาวเพียงสี่ร้อย
โอ้โห
เมตรเท่านั้น ซึ่งน้อยเกินไป ทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัด
เป็นสามสี่ชั้นเนาะทุกคนเนาะรถก็ยังขึ้นไป
ดังนั้น อาคารผู้โดยสารด้านทิศใต้ที่จะสร้างใหม่นี้ จะออกแบบถนนให้เป็นรูปตัว ยู มีขนาดถนนกว้างถึง สี่ ช่องจราจร เพื่อเพิ่มพื้นที่จอดรับส่งด้านหน้าอาคารผู้โดยสารให้ยาวถึง สอง กิโลเมตร ทำให้รถที่มารับส่งผู้โดยสาร
อืม
สามารถกระจายจอดได้อย่างสะดวก ขณะเดียวกัน ในส่วนพื้นที่ตรงกลางตัว ยู ของอาคารนี้ จะเป็นห้างสรรพสินค้าและพื้นที่เชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่ รูปแบบเมกะเทอร์มินอล
อืม
บนพื้นที่ประมาณสองแสนตารางเมตร
ห้างสินค้าเนาะร้านขายเครื่อง
เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารก่อนเดินทาง และประชาชนทั่วไปสามารถมาใช้บริการได้ครับ เป็นการรองรับกรณีที่มีการเดินทางมาถึงสนามบินก่อนเวลา มีพื้นที่พักผ่อน มีร้านให้เดินช้อปปิ้งด้านนอกก่อนเข้าเช็คอินได้อีกด้วย รวมทั้งยังมีบริการรถไฟฟ้าอัตโนมัติไร้คนขับ หรือ เอ พี เอ็ม ซึ่งเป็นระบบขนส่งหลัก เพื่อเชื่อมต่อการเดินทางของผู้โดยสารจากเมนเทอร์มินอล
โอ้ รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าแบบ
กับเซาท์เทอร์มินอลอีกด้วยครับ
บ่มีคนขับเนาะก็จะมา
ตามแผนแม่บทเดิมนั้น
มาเชื่อมต่ออยู่ในนี้เนาะ
จะมีโครงการสร้างอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่สอง หรือ แซด ทู เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอาคาร แต่ได้ทำการยกเลิกจะไม่สร้างอาคารแซด
แซดทู
ทู แล้ว ตามแผนการดำเนินงานล่าสุด โดยจะก่อสร้างอาคารผู้โดยสารด้านทิศใต้เลยทีเดียวครับ หากก่อสร้างอาคารผู้โดยสารด้านทิศใต้เสร็จแล้ว
เป็นสิ่งที่แบบว่า
และสามารถเปิดให้บริการได้แล้ว
ภูมิใจแฮงเนาะทุกคนเนาะที่คนไทยได้มีการ
จะเตรียมแผนในการปิดอาคารผู้โดยสารหลัก
อ่า
หรือเมนเทอร์มินอลในปัจจุบัน
สร้าง อ่า
เพื่อปรับปรุงใหม่
แบบนี้นะทุกคนเนาะเฮ็ดให้
เพราะอาคารเมนเทอร์มินอลนี้
อ่าการ
เปิดใช้งานมานานแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้โดยสารแก่นักท่องเที่ยวประมาณนั้นเนาะทุกคนเนาะ
ครับ พร้อมกันนี้ ทอท
โอ้โห
ยังมีแผนงานที่จะสร้างทางวิ่งเส้นที่สี่ หรือรันเวย์สี่ ซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของสนามบินสุวรรณภูมิ
สุดยอดเนาะทุกคนเนาะ
โดยจะใช้เวลาออกแบบรายละเอียดประมาณ สิบ เดือน คาดเปิดประมูลได้ในต้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ใกล้เคียงกับอาคารผู้โดยสารด้านทิศใต้ โดยประมาณการวงเงินลงทุนไว้ที่
โอ้สุดยอดเลย
สองหมื่น ล้านบาท ใช้เวลาในการก่อสร้าง สาม ปี และสามารถเปิดให้บริการของรันเวย์สี่ได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ หากรวมพื้นที่ของทุกอาคารรองรับผู้โดยสารทั้งหมดของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้ว คาดว่าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจะมีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลก รองจากท่าอากาศยานดูไบเท่านั้นครับ
อือฮึ อันดับสองของโลกเนาะทุกคนเนาะ รองจากดูไบ
อดใจรอกันอีกประมาณ ห้า ปี ประเทศไทยจะมีอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ South Terminal เป็นการเพิ่มศักยภาพของสนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ อดใจรอกันอีกนิด คุณผู้ชมจะได้ใช้บริการกันอย่างแน่นอนครับ
โอ้ ทุกคนเนาะก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะสนามบินสุวรรณภูมิจะได้มีการปรับปรุงแล้วขยายเพิ่มอีกเนาะเพราะว่าตอนนี้สนามบินสุวรรณภูมิแออัดแฮงเนาะทุกคนเนาะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาหลายแห่งได้เฮ็ดให้มีความแออัดแล้วก็กำลังจะสร้างใหม่เนาะสร้างใหม่โดยการที่จะเพิ่มเพิ่มขนาดให้ใหญ่นะแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นรองจากดูไบเนาะอันดับสองของโลกเป็นสนามบินที่มีอ่าความสวยงามและก็ใหญ่ที่สุดในโลกเนาะอ่าในในอันดับสองของโลกนะทุกคนนะก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจกับพี่น้องเมืองไทยหลายเนาะประมาณอีก สี่ห้า ปีน่าจะได้ชมใส่ในสนามบินสุวรรณภูมิใหม่ๆก็ต้องขอบคุณสำหรับช่องที่บ่าวบุญมณีได้นำมา reaction นะก็เพื่ออยากให้หลายๆคนได้เห็นเนาะบ่ว่าจะเป็นคนทางบ้านตัวเองที่ยังบ่มีแบบนี้ก็เลยได้นำมาเสนอนะทุกคนเนาะก่อนที่ <laughs> จะปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญมณีได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปแล้วก็เชื่อเนาะเชื่อว่าวันหนึ่งบ่าวบุญมณีต้องได้ไปเที่ยวเมืองไทยไปเห็นบรรยากาศอยู่เมืองไทยโดยตรงของบุญมณีเองคลิปนี้ต้องขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย